นะครับเดี๋ยวน้องๆจุดธูปให้นะครับ นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สองแล้วนะครับที่เราได้เจอกันในสถานที่นี้นะครับที่ช่องสามนี้นะครับเรื่องนี้จะต้องดังไปกว่าเรื่องที่แล้วนะครับเขาเรียกว่าดังประหลอดแตกไปเลยนะครับ นะครับใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงนะครับให้มีนะเมตตานะครับด้วยบารมีของพ่อแก่นะครับที่พี่นายได้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตมกุปุรสีทั้งร้อยแปดพระองค์นะครับแล้วก็องค์พระพิฆเนศวรนะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านะครับชื่อนามสกุลพอบ้านเลขที่นะครับใครจะอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับเอ่ยบ้านเลขที่ตัวเองนะครับ จะขอเป็นเจ้าภาพ จะขอร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการถวายเครื่องสังเวย ทั้งหลายเหล่านี้ บนโต๊ะสุวรรณพระภาชนี แด่ปู่ชัยมงคล องค์พระพิฆเนศวร คุณตา ลูก มาเอ่ย ละสาธุละสาธุจะพรหมเอ่ย ละสาธุละสาธุจะพรหมละสาธุจะพรหมเอ่ย และข้าตเทพจากเทวดาทั้งหลายเอ่ย และข้าพระเจ้า จะขอ อัญเชิญฝูงเทพ พระยาดาเจ้าอีกทั้งเทพเจ้า ในชักกามภพจบมาสวรรค์ จะ อยู่ในกามภพ จะอยู่ในรูปมหาประภพ จะสิ่งสถิต และอยู่ในพระนครน้อยและเมืองใหญ่ ทั่วทุกชนบทนะ ซึ่งสิ่ง สถิตนะปรากฏและอยู่ใน โรงราชพิธีสุวรรณพระพาชัย โอมนะโตกลีสิสมุตักกิมไสลอลาหีนะหัมตา มักกโรบิยะอาโรหิมยะยัตอวรินอามีน สีคเนสายะนะมหา สีสีคเนสายะนะมหา สีคเนสายะนะมหาด้วยเถิดพระเจ้าข้า นะครับไล่ปักได้เลยนะครับทั้งผลไม้รากไม้นะครับรวมไปสีต่างๆนะครับเพราะมีความหมายมากนะครับ นะครับถ้าใครไม่อยากปักที่เครื่องสังเวยนะครับก็ปักในกระถางธูปด้านหน้าได้เลยนะครับที่เดียวนะครับหรือว่าที่ด้านพ่อองค์พิฆเนศพิฆเนศส่วนด้านหน้าเลยนะครับ นะครับเวลาที่เราปักไปเราก็อธิษฐาน นะครับขอให้ละครเรื่องนี้นะครับเพียงเธอเรื่องนี้นะครับดังนะครับทั่วโลกไปเลยนะครับไม่ใช่เพราะอยู่ในเอเชียนะครับทีนี้ให้ดังทั่วโลกไปเลยนะครับมีผู้ติดตามมากๆนะครับเดี๋ยวใช่ครับเดี๋ยวพี่นายกับคุณดิวนะครับเปิดนะครับโถเครื่อง ธัญพืชทั้งหมดเลยนะครับเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะครับเดี๋ยวพี่นายเปิดฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวคุณดิวเปิดระหว่างนะครับเปิดฝาระหว่างได้เลยนะครับ ช่วยกันได้นะครับช่วยกันได้ทุกๆท่านเลยนะครับ นะครับพิธีนี้จะเป็นพิธีขอขมานะครับหากเรานั้นเคยได้ล่วงเกินนะครับลูกเทวดาในสถานที่ต่างที่เราได้ไปถ่ายทำการแสดงกันนะครับวันนี้เราจะขอขมานะครับในสถานนี้โดยใช้โต๊ะสุวรรณพระพาชัยนี้นะครับเป็นประธานนะครับรวมถึงองค์พ่อพิฆเนศนะครับเป็นประธานได้กล่าวคำอโหสิกรรมให้กับลูกหลานนะครับหากลูกหลานได้ทำผิดไปพลาดไปไปเหยียบไปย่ำไปกล่าวคำล่วงเกินนะครับให้ท่านนั้นโปรดอโหสิกรรมให้กับพวกเรานะครับจะได้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับทำอะไรระหะโตสัมมาคุณพร้อมบ้านเลขที่นะครับใครจะอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ กล่าวคำสมาธิ ที่ลูกหลาน และอภัย แล้วก็ที่สำคัญและน้องดารานักแสดงนะครับด้านหน้าอีกสักหนึ่งรอบนะครับโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับก็บอกการโปรยข้าวตอกดอกไม้ในศาสนาพราหมณ์ แล้วก็ที่สำคัญแล้วขอให้มีเมตตามหานิยมนะครับใครเห็นหน้ากูวาจากูเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะด้วยนะครับเป็นเมตตามหา นะครับใครใครรับเสียงดังนะครับเงินเข้าบ้านดีนะครับ ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ เฮงเฮงเฮง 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 เอาสาธุนะครับใครไม่มีเงินล้านนะครับมาบวงสรวงวันนี้ขอให้เงินล้านเข้าบ้านภายในสามวันห้าวันเจ็ดวันนะครับสาธุสาธุสาธุ